ถ้าคุณเป็นคนปีชวด และช่วงนี้รู้สึกว่าเงินมันเข้ามายากขึ้น ทั้งที่คุณพยายามมากกว่าเดิม หยุดเลื่อนก่อน เพราะสิ่งที่กำลังจะพูดต่อไปนี้ หลายคนเพิ่งรู้ และบางคนถึงกับขนลุกเมื่อย้อนมองชีวิตตัวเอง คุณอาจไม่ได้ดวงตก แต่มี3คนรอบตัวที่กำลังดึงพลังเงินของคุณอยู่แบบเงียบๆ โดยที่คุณไม่ทันสังเกต และคลิปนี้อาจเป็นครั้งแรกที่คุณได้เห็นภาพทั้งหมดชัดขึ้น ช่วงนี้พลังของคนปีชวดกำลังเข้าสู่จังหวะเปลี่ยนทางการเงิน หลายคนเริ่มเห็นสัญญาณบางอย่าง เช่น มีโอกาสเข้ามาแต่หลุดมือ เงินเข้ามาเร็วแต่หายเร็ว หรือรู้สึกเหนื่อยทั้งที่ทำเหมือนเดิม นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะตามจังหวะดวงดาวการเงินของปีชวด จะไวต่อพลังคนรอบตัวมากเป็นพิเศษ ใครอยู่ใกล้คุณ ใครคุยกับคุณบ่อย ใครเข้ามาในช่วงที่คุณกำลังจะก้าวขึ้น สิ่งเหล่านี้มีผลต่อกระแสเงินมากกว่าที่คิด คนแรกคือคนที่ชอบเล่าแต่เรื่องลบ คนแบบนี้ไม่ได้ตั้งใจทำร้ายคุณ แต่ทุกครั้งที่คุณเริ่มพูดถึงเป้าหมาย เงินก้อน หรือโอกาสใหม่ เขาจะมีประโยคบางอย่างที่ทำให้คุณชะงัก เช่น มันยากนะ หรือระวังจะพังเหมือนคนอื่น ตอนแรกมันดูเหมือนคำเตือน แต่ถ้าคุณสังเกตดีๆ หลังจากคุยกับคนนี้ คุณมักลังเลและช้าลง พลังเงินของคนปีชวดต้องการการตัดสินใจที่ชัดเจน แต่ความลังเลคือสิ่งที่ทำให้จังหวะทองหลุดไป คนแบบนี้ไม่ใช่ศัตรู แต่ถ้าปล่อยให้เสียงของเขาดังเกินเสียงของใจคุณ เงินที่ควรจะเข้าจะค่อยๆหายไปแบบเงียบๆ คนที่สองคือคนที่ชอบยืมพลังใจคุณมากเกินไป คนปีชวดหลายคนมีนิสัยช่วยเหลือเก่ง เป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้เสมอ แต่ในช่วงนี้หากคุณสังเกตว่ามีคนบางคนที่เข้ามาเฉพาะตอนมีปัญหา และคุณต้องใช้เวลา แรงใจ หรือแม้แต่เงินไปช่วยอยู่ตลอด นั่นคือสัญญาณว่าพลังการเงินกำลังถูกเบี่ยนออกจากตัวคุณ เพราะพลังเงินต้องการพื้นที่ว่างให้โอกาสใหม่เข้ามา แต่ถ้าพลังใจของคุณถูกใช้ไปกับการแบกภาระของคนอื่นตลอด ช่องว่างนั้นจะไม่เกิดขึ้น หลายคนปีชวดเริ่มรู้สึกว่าทำไมยิ่งใจดี ยิ่งเงินไม่พอใช้ คำตอบอาจไม่ใช่เพราะคุณทำผิด แต่เพราะคุณให้มากเกินไปในช่วงที่ดวงต้องการให้คุณโฟกัสตัวเอง และคนที่ 3 คือคนที่ดูเหมือนจะสนับสนุนคุณ แต่แอบเปรียบเทียบคุณตลอด คนแบบนี้จะพูดเหมือนชื่นชม แต่แฝงความกดดัน เช่น คนอื่นเขาไปถึงไหนแล้ว หรือทำไมยังไม่ได้แบบนั้น คำพูดเหล่านี้ทำให้จิตใจของคนปีชวดเสียสมดุล พลังเงินจะไหลดีเมื่อคุณอยู่ในความมั่นคงภายใน แต่ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าต้องวิ่งแข่งกับคนอื่น คุณจะเริ่มตัดสินใจจากความกลัว ไม่ใช่จากโอกาส และนั่นคือจุดที่เงินเริ่มไหลออกมากกว่าไหลเข้า หลายคนที่ฟังอยู่ตอนนี้อาจเริ่มนึกออกว่ามีใครบางคนตรงกับสิ่งที่เล่า แต่จำไว้ว่านี่ไม่ใช่การให้คุณไปตัดใครออกจากชีวิตทันที เพราะพลังเงินไม่ได้ต้องการความขัดแย้ง มันต้องการขอบเขต คนปีชวดที่กำลังจะเปิดทางการเงินใหม่ ต้องเรียนรู้การตั้งเส้นบางอย่าง เช่น ลดการเล่าแผนสำคัญให้คนที่ชอบพูดลบฟัง เลือกช่วยคนอื่นในระดับที่ไม่ทำให้ตัวเองหมดแรง หรือฝึกฟังคำเปรียบเทียบโดยไม่เอามาตัดสินคุณค่าในตัวเอง ช่วงต่อจากนี้คือช่วงที่หลายคนปีชวดจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณรู้สึกว่าโอกาสเริ่มมาแบบแปลกๆ เช่น มีคนติดต่อเรื่องงาน มีไอเดียใหม่ หรือมีรายได้เสริมเข้ามา นั่นคือสัญญาณว่าพลังเงินเริ่มขยับแล้ว แต่สิ่งสำคัญคือคุณต้องเลือกสภาพแวดล้อมให้สอดคล้องกับจังหวะนี้ เพราะบางครั้งสิ่งที่ขวางเงินไม่ใช่โชคชะตา แต่คือสัมพันธภาพที่คุณปล่อยให้เข้ามาใกล้เกินไป ลองสังเกตง่ายๆ หลังจากคุยกับใครแล้วคุณรู้สึกหนักใจ เหนื่อย หรือไม่มั่นใจในตัวเอง นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าพลังของคุณกำลังถูกดึงออกไป แต่ถ้าหลังจากคุยกับใครแล้วคุณรู้สึกเบา มีแรง และเห็นทางชัดขึ้น คนคนนั้นอาจเป็นพลังเสริมที่ทำให้เงินเข้ามาเร็วกว่าเดิม คนปีชวดหลายคนเริ่มเข้าใจว่า ใครอยู่รอบตัวสำคัญพอๆกับคุณทำอะไร บางครั้งการดึงดูดเงินไม่ใช่การทำงานหนักขึ้น แต่คือการจัดระเบียบพลังชีวิตใหม่ เลือกบทสนทนาที่ทำให้คุณโตขึ้น เลือกเวลาให้กับสิ่งที่สร้างอนาคต และกล้าที่จะถอยออกมาจากวงจรที่ทำให้คุณรู้สึกเล็กลง เพราะเมื่อคุณเริ่มเปลี่ยนแบบนี้ กระแสเงินจะเริ่มเปลี่ยนตามแบบที่คุณอาจไม่เคยคิดมาก่อน และถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ลองถามตัวเองเบาๆว่า ใน3คนที่พูดถึง มีใครบางคนที่คุณเพิ่งนึกออกหรือเปล่า ถ้ามี แค่เริ่มตั้งขอบเขตเล็ก ๆ ตั้งแต่วันนี้ก็พอ ไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องอธิบาย แค่เปลี่ยนพลังของตัวเองก่อน แล้วคุณจะเห็นว่าจังหวะเงินของคนปีชวด เริ่มนิ่งขึ้นแบบชัดเจน ก่อนจะจบคลิปนี้ ผมอยากให้คุณลองพิมพ์คำว่า ฉันเลือกพลังที่ดี ลงในคอมเมนต์ ถ้าคุณพร้อมจะปกป้องพลังเงินของตัวเอง และอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนคนปีชวดที่คุณรัก เพราะบางทีสิ่งที่เขากำลังเจอ อาจเหมือนกับสิ่งที่คุณเพิ่งรู้วันนี้ และถ้าคุณไม่อยากพลาดสัญญาณเงินครั้งต่อไป กดติดตามไว้เลย เพราะคลิปหน้าอาจเป็นคำเตือนที่ช่วยให้เงินก้อนใหญ่ของคุณไม่หลุดมืออีกครั้ง และมีอีกสิ่งหนึ่งที่คนปีชวดหลายคนไม่เคยสังเกต บางครั้งพลังเงินไม่ได้ถูกดึงออกไปแบบชัดเจน แต่ค่อยๆหายไปผ่านความรู้สึกเล็กๆ ที่สะสมทุกวัน คุณอาจคิดว่าการนั่งฟังคนอื่นบ่น การยอมตามใจคนที่ทำให้คุณเหนื่อย หรือการฝืนอยู่ในวงสนทนาที่เต็มไปด้วยพลังลบเป็นเรื่องเล็ก แต่สำหรับจังหวะดวงของปีชวดในช่วงนี้ เรื่องเล็กๆ เหล่านี้คือจุดที่กระแสเงินเริ่มสะดุดแบบที่คุณไม่ทันรู้ตัว หลายคนปีชวดกำลังอยู่ในช่วงที่บุญเก่ากำลังทำงาน โอกาสบางอย่างเริ่มเข้ามาแบบเงียบๆ แต่สิ่งที่ทำให้หลายคนพลาด ไม่ใช่เพราะดวงไม่ดี แต่เพราะยังใช้พลังชีวิตไปกับคนที่ไม่ได้เดินไปทางเดียวกับคุณ ลองย้อนคิดดูว่าในช่วงที่ผ่านมา คุณมีใครบางคนที่ทำให้คุณต้องอธิบายตัวเองซ้ำๆไหม มีใครที่ทำให้คุณรู้สึกว่าความฝันของคุณดูเล็กลงหรือเปล่า ถ้ามี นั่นอาจเป็นหนึ่งในสาเหตุที่เงินยังไม่เปิดเต็มที่ พลังเงินของคนปีชวดมีลักษณะพิเศษ คือมันตอบสนองกับสภาพแวดล้อมทางอารมณ์มากกว่าที่คิด ถ้าคุณอยู่ในพื้นที่ที่มีแต่การเปรียบเทียบ การตัดสิน หรือความกังวล เงินจะเข้ามาแบบไม่ต่อเนื่อง เนื่องแต่ถ้าคุณเริ่มเลือกอยู่กับคนที่ให้กำลังใจจริง ๆ หรืออย่างน้อยไม่ดึงพลังคุณลง จังหวะการเงินจะเริ่มนิ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หลายคนที่เคยลองเปลี่ยนแค่สิ่งเดียว เช่น ลดการคุยกับคนที่ทำให้หมดแรงในช่วงเช้า กลับพบว่าวันนั้นมีไอเดียใหม่ มีงานใหม่ หรือมีช่องทางรายได้เข้ามาแบบไม่น่าเชื่อ และมีอีกประเภทหนึ่งที่คนปีชวดมักมองข้าม คือคนที่เข้ามาในรูปแบบของความสนุก คนที่ชวนคุณใช้เงิน ชวนออกไปมีที่ที่คุณรู้ดีว่าไม่ได้จำเป็น คนแบบนี้ไม่ได้แย่ แต่ถ้าเขาเข้ามาในช่วงที่พลังเงินกำลังจะเปิด มันจะกลายเป็นตัวดึงคุณออกจากเส้นทางโดยไม่รู้ตัว คุณอาจเริ่มใช้เงินมากขึ้นเพราะไม่อยากปฏิเสธ หรือเพราะอยากรักษาความสัมพันธ์ แต่ทุกครั้งที่คุณฝืนตัวเอง พลังเงินจะค่อยๆอ่อนลง เพราะคุณกำลังส่งสัญญาณว่าคุณไม่ให้ความสำคัญกับเส้นทางของตัวเองเท่าที่ควร หลายคนอาจถามว่าแล้วต้องทำยังไง คำตอบไม่ได้ซับซ้อนเลย แค่เริ่มสังเกตว่าใครทำให้คุณรู้สึกเป็นตัวเองมากขึ้น และใครทำให้คุณต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เขาพอใจ คนปีชวดที่เริ่มเลือกอยู่กับพลังที่ตรงกับตัวเอง จะเริ่มเห็นว่าการเงินเปลี่ยนเร็วมาก บางคนเริ่มมีโอกาสใหม่เข้ามาในเวลาไม่กี่สัปดาห์ เพราะเมื่อคุณไม่เสียพลังไปกับสิ่งที่ไม่ใช่ เงินก็มีพื้นที่ให้เข้ามาแทนที่ และอย่าลืมว่าบางครั้งคนที่ดึงพลังเงินอาจไม่ใช่คนอื่น แต่อาจเป็นตัวคุณในเวอร์ชั่นเก่า นิสัยบางอย่างที่เคยทำให้คุณรอดในอดีต อาจไม่เหมาะกับจังหวะใหม่ของชีวิต เช่น การกลัวการเปลี่ยนแปลง การรอให้ทุกอย่างพร้อมก่อนลงมือ หรือการคิดมากจนพลาดโอกาส คนปีชวดที่กำลังจะเปิดทางเงินจำเป็นต้องปล่อยบางอย่างที่คุ้นเคย เพื่อให้พื้นที่ใหม่เกิดขึ้น ลองสังเกตช่วงเวลาที่คุณอยู่คนเดียวเงียบๆ ถ้าคุณรู้สึกโล่ง ใจนิ่ง หรือมีไอเดียใหม่ผุดขึ้น นั่นคือสัญญาณว่าพลังเงินกำลังพยายามเชื่อมกับคุณ แต่ถ้าคุณอยู่กับบางคนแล้วรู้สึกเหมือนตัวเองเล็กลงหรือหมดแรง นั่นคือสัญญาณเตือนแบบเงียบๆ ที่หลายคนมองข้าม เพราะความสัมพันธ์บางอย่างอาจดูดีจากภายนอก แต่ภายในกลับทำให้คุณหลุดจากเส้นทางของตัวเอง ช่วงนี้คนปีชวดหลายคนเริ่มมีสัญญาณบางอย่าง เช่น ฝันถึงเงิน ฝันถึงน้ำ ฝันถึงสถานที่ใหม่ หรือรู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิต สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือจิตใต้สำนึกที่กำลังบอกว่า คุณพร้อมแล้วที่จะก้าวไปอีกระดับ แต่ถ้าคุณยังอยู่ในวงพลังเดิมๆ การเปลี่ยนแปลงจะช้าลงอย่างเห็นได้ชัด บางคนอาจเริ่มสงสัยว่า ถ้าเราไม่ตัดใครออก แล้วจะปกป้องพลังตัวเองยังไง วิธีที่ง่ายที่สุดคือ การเลือกเวลา คุณไม่จำเป็นต้องเลือกคบ แต่คุณเลือกได้ว่าจะใช้พลังกับใครในช่วงไหน เช่น ช่วงเช้าที่คุณกำลังตั้งใจทำงาน อาจเลือกไม่คุยเรื่องลบ หรือก่อนนอนอาจเลือกฟังสิ่งที่ทำให้ใจนิ่ง มากกว่าการเลื่อนดูสิ่งที่ทำให้เครียด เพราะพลังเงินของคนปีชวด ตอบสนองกับความนิ่งและความชัดเจน และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมาก อย่าลืมขอบคุณตัวเองที่ยังเดินมาได้ถึงตรงนี้ คนปีชวดหลายคนผ่านอะไรมาเยอะกว่าที่คนอื่นเห็น แต่คุณยังยืนอยู่ตรงนี้ได้ นั่นแปลว่าคุณมีพลังมากพอที่จะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตได้จริง ๆ อย่าปล่อยให้เสียงของคนอื่นกลบเสียงภายในของคุณ เพราะช่วงต่อจากนี้คือช่วงที่พลังเงินเริ่มตอบแทนคนที่กล้าปรับตัว ลองจินตนาการว่าถ้าวันหนึ่งคุณเริ่มตื่นขึ้นมา แล้วรู้สึกว่าพลังของตัวเองเต็มขึ้น ไม่ต้องอธิบายตัวเองกับใครมากเหมือนเดิม ไม่ต้องฝืนอยู่ในบทสนทนาที่ทำให้คุณหมดแรง คุณจะมีพื้นที่มากแค่ไหนในการสร้างสิ่งใหม่ ๆ และนั่นคือจุดที่เงินจะเริ่มไหลเข้ามาแบบที่คุณไม่ต้องวิ่งไล่ตามเหมือนที่ผ่านมา หลายคนที่ฟังคลิปแนวนี้อาจเคยคิดว่าเรื่องพลังเป็นแค่ความเชื่อ แต่ความจริงคือมันเกี่ยวกับการจัดการพลังชีวิตมากกว่า คุณเลือกได้ว่าจะใช้เวลาและความรู้สึกกับอะไร และทุกการเลือกคือการส่งสัญญาณไปยังโอกาสใหม่ ๆ ถ้าคุณเริ่มเลือกตัวเองมากขึ้น เงินก็จะเริ่มเลือกคุณมากขึ้นเช่นกัน และยังมีอีกหนึ่งสัญญาณที่คนปีชวดจำนวนมากไม่ทันสังเกต มันไม่ใช่เสียงดัง ไม่ใช่เหตุการณ์ใหญ่ แต่มันคือความรู้สึกบางอย่างที่ค่อยๆ เปลี่ยนไปทีละนิด เหมือนคุณเริ่มรู้สึกว่าบางบทสนทนาไม่เหมาะกับคุณอีกต่อไป บางสถานที่ที่เคยไปแล้วสนุก กลับทำให้คุณรู้สึกว่างเปล่า นั่นไม่ใช่เพราะคุณเปลี่ยนไปในทางแย่ แต่เป็นเพราะพลังชีวิตของคุณกำลังขยับขึ้นไปอีกระดับ และเมื่อพลังเปลี่ยน คนและสถานการณ์ที่เคยสอดคล้องกัน อาจเริ่มไม่พอดีกันเหมือนเดิม คนปีชวดหลายคนกำลังเข้าสู่ช่วงที่ต้องเลือกมากกว่าที่เคยเลือก ไม่ใช่เลือกเพราะกลัว แต่เลือกเพราะรู้ว่าพลังของตัวเองมีค่า ทุกครั้งที่คุณตัดสินใจไม่เข้าไปอยู่ในวงที่ทำให้คุณรู้สึกหนักใจ คุณกำลังคืนพลังให้ตัวเองทีละเล็กทีละน้อย และพลังที่ถูกคืนกลับมานี่แหละ คือพื้นที่ที่เงินและโอกาสใหม่จะเริ่มไหลเข้ามาแทนที่ บางครั้งพลังเงินไม่ได้หายไปเพราะคนอื่นอย่างเดียว แต่หายไปเพราะความเคยชินของเราเอง คนปีชวดจำนวนไม่น้อย มีนิสัยชอบรับฟัง ชอบช่วยเหลือ และบางครั้งก็ยอมให้ตัวเองเหนื่อยมากกว่าที่ควร เพราะไม่อยากทำให้ใครผิดหวัง แต่ช่วงนี้คือช่วงที่คุณต้องเรียนรู้คำว่า พอดี เพราะถ้าคุณให้มากเกินไปจนตัวเองว่างเปล่า พลังเงินจะไม่มีที่ยึดเกาะ เมื่อใจคุณเริ่มเต็มขึ้น เงินก็จะเริ่มกลับมาอย่างช้าๆ ลองสังเกตเวลาที่คุณเริ่มปฏิเสธบางอย่างอย่างสุภาพ คุณอาจรู้สึกผิดเล็กน้อยในตอนแรก แต่หลังจากนั้นไม่นาน คุณจะรู้สึกเบาขึ้นอย่างแปลกประหลาด และความเบานั้นคือสัญญาณว่าคุณกำลังเคลื่อนเข้าใกล้เส้นทางที่เหมาะกับตัวเองมากขึ้น หลายคนปีชวดที่กล้าตั้งขอบเขตให้ตัวเองในช่วงนี้ กลับพบว่าชีวิตเริ่มมีจังหวะใหม่ มีคนใหม่ๆเข้ามา หรือมีโอกาสที่ไม่เคยคิดว่าจะได้เจอ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือ เสียงภายในของคุณเอง คนปีชวดมีสัญชาตญาณที่ค่อนข้างแม่น แต่บางครั้งเสียงของคนรอบข้างดังเกินไป จนคุณลืมฟังตัวเอง ลองนึกถึงช่วงเวลาที่คุณตัดสินใจอะไรบางอย่าง จากความรู้สึกลึกๆของตัวเอง แล้วผลลัพธ์กลับออกมาดีกว่าที่คิด นั่นคือพลังที่แท้จริงของคุณ และในช่วงนี้พลังนั้นกำลังกลับมาอีกครั้ง ถ้าคุณให้พื้นที่กับมัน บางคนอาจเริ่มรู้สึกว่าตัวเองอยากอยู่เงียบๆมากขึ้น อยากใช้เวลากับตัวเอง อยากทำอะไรที่ทำให้ใจนิ่ง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สัญญาณของความผิดปกติ
การถอยหลัง แต่เป็นสัญญาณของการปรับสมดุล เพราะก่อนที่พลังเงินจะเปิดเต็มที่ คนปีชวดหลายคนจะผ่านช่วงที่ต้องจัดระเบียบความคิด ความรู้สึก และความสัมพันธ์ใหม่ก่อน เหมือนการเตรียมพื้นที่ให้สิ่งใหม่เข้ามา และอย่าลืมว่า เงินไม่ได้ตอบสนองแค่การกระทำแต่ตอบสนองกับความรู้สึกที่คุณมีต่อสิ่งที่ทำ ถ้าคุณทำอะไรด้วยความกดดันหรือความกลัว เงินอาจเข้ามาแต่ไม่อยู่ แต่ถ้าคุณทำด้วยความเชื่อมั่นและความสบายใจ เงินจะเริ่มไหลเข้ามาแบบต่อเนื่องมากขึ้น นี่คือสิ่งที่คนปีชวดหลายคนกำลังเรียนรู้ในช่วงนี้ การเปลี่ยนจากการวิ่งไล่เงิน มาเป็นการสร้างพลังที่ทำให้เงินอยากเข้ามาหาเอง ในบางคืนคุณอาจเริ่มคิดถึงอนาคตมากขึ้น อาจมีภาพบางอย่างผุดขึ้นมาในหัว เหมือนคุณเริ่มเห็นตัวเองในเวอร์ชั่นใหม่ นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือการที่จิตใจของคุณเริ่มเปิดรับเส้นทางใหม่ และเมื่อคุณเริ่มเชื่อในภาพนั้น การตัดสินใจเล็กๆ ในชีวิตประจำวันจะเริ่มเปลี่ยนตามไปด้วย เช่น คุณอาจเริ่มเลือกใช้เวลากับสิ่งที่มีคุณค่ามากขึ้น หรือเริ่มปล่อยวางเรื่องเล็กๆ ที่เคยทำให้คุณเสียพลัง หลายคนปีชวดอาจกำลังเจอกับความรู้สึกว่า บางอย่างกำลังจะเปลี่ยน แต่ยังอธิบายไม่ได้ว่าคืออะไร ความรู้สึกนี้เป็นเหมือนสัญญาณล่วงหน้า เพราะก่อนที่การเงินจะขยับ มุมมองต่อชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนก่อนเสมอ คุณอาจเริ่มไม่อยากแข่งขันกับใครเหมือนเดิม ไม่อยากพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นมากเท่าเดิม และเริ่มหันกลับมามองว่า ความสุขของตัวเองอยู่ตรงไหน และเมื่อคุณเริ่มเลือกเส้นทางที่ตรงกับหัวใจจริงๆ คนที่เคยดึงพลังคุณออกไป จะค่อยๆ ถอยออกไปเองโดยไม่ต้องฝืนอะไร เพราะพลังของคุณไม่สอดคล้องกับเขาอีกต่อไป นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เงียบ แต่ทรงพลังมาก เพราะมันเกิดขึ้นจากภายใน ไม่ใช่การบังคับจากภายนอก ลองถามตัวเองวันนี้ว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวาที่สุด สิ่งนั้นอาจเป็นกุญแจเล็กๆ ที่จะพาคุณไปสู่โอกาสใหม่ เพราะพลังเงินมักจะเดินทางผ่านสิ่งที่คุณทำด้วยความเต็มใจ ไม่ใช่สิ่งที่คุณฝืนทำเพราะความคาดหวังของคนอื่น คนปีชวดที่เริ่มกลับมาเชื่อในสิ่งที่ตัวเองรัก จะเริ่มเห็นว่าการเงินค่อยๆ เปิดแบบไม่ต้องเร่งรีบ บางครั้งการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ที่สุดไม่ได้เริ่มจากการทำอะไรเพิ่ม แต่เริ่มจากการหยุดบางอย่าง เช่น หยุดเปรียบเทียบ หยุดเอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เหมาะ หรือหยุดฟังเสียงที่ทำให้คุณสงสัยในคุณค่าของตัวเอง เมื่อคุณหยุดสิ่งเหล่านี้ พลังที่เคยรั่วไหลจะเริ่มกลับมา และคุณจะรู้สึกได้ถึงความนิ่งที่มั่นคงขึ้นเรื่อยๆ ช่วงต่อจากนี้อาจมีบททดสอบเล็กๆ เข้ามา เพื่อดูว่าคุณพร้อมจะยืนอยู่ในพลังใหม่จริงหรือไม่ เช่น อาจมีคนเข้ามาชวนทำอะไรที่ไม่สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณ หรืออาจมีสถานการณ์ที่ทำให้คุณอยากกลับไปเป็นแบบเดิม แต่ถ้าคุณเลือกตัวเองได้อีกครั้ง แม้เพียงครั้งเดียว คุณจะเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่แตกต่างออกไปอย่างชัดเจน อย่าลืมว่า พลังเงินของคนปีชวดไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับการเลือกในทุกวัน เลือกว่าจะฟังเสียงไหน เลือกว่าจะใช้เวลาอย่างไร และเลือกว่าจะอยู่กับใคร เพราะทุกการเลือกคือการกำหนดทิศทางของพลังชีวิต และพลังชีวิตนี่แหละ ที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดโอกาสเข้ามา ในวันที่คุณเริ่มรู้สึกมั่นคงมากขึ้น คุณอาจจะมองย้อนกลับไปแล้วพบว่า คนที่เคยดึงพลังคุณออกไป ไม่ได้หายไปไหน เพียงแต่คุณเปลี่ยนวิธีอยู่กับเขา คุณไม่ต้องแบกทุกอย่างเหมือนเดิม ไม่ต้องอธิบายตัวเองมากเหมือนเดิม และนั่นคือจุดที่คุณเริ่มเป็นอิสระจากสิ่งที่เคยทำให้คุณเหนื่อยโดยไม่รู้ตัว และเมื่อคุณมาถึงตรงนี้แล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือการรักษาความนิ่งของตัวเองไว้ อย่ารีบ อย่ากดดันตัวเองว่าต้องเห็นผลทันที เพราะการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง มักเกิดขึ้นแบบค่อยๆเป็นค่อยไป เหมือนน้ำที่ค่อยๆเติมเต็มภาชนะจนเต็มในที่สุด ก่อนจะจบช่วงนี้ ลองมองตัวเองในกระจกสักครั้ง แล้วพูดกับตัวเองเบาๆว่า ฉันกำลังเลือกพลังที่เหมาะกับฉัน เพราะคำพูดเล็กๆนี้ จะช่วยย้ำเตือนว่าคุณมีสิทธิ์เลือกเส้นทางของตัวเองเสมอ และเมื่อคุณเลือกด้วยความชัดเจน พลังเงินจะเริ่มตอบสนองอย่างที่คุณอาจไม่เคยสัมผัสมาก่อน ถ้าคุณยังฟังมาถึงตรงนี้ แปลว่าบางส่วนในใจของคุณกำลังสั่นสะเทือนกับเรื่องนี้แล้ว อย่าปล่อยให้ความรู้สึกนั้นหายไปเฉยๆ ลองเก็บมันไว้และสังเกตชีวิตของตัวเองในอีกไม่กี่วันข้างหน้า คุณอาจเริ่มเห็นสัญญาณเล็กๆ ที่บอกว่าคุณกำลังเดินมาถูกทาง และถ้าคุณพร้อมจริงๆ พิมพ์คำว่า ฉันเลือกตัวเอง ไว้ในใจหรือในคอมเมนต์ เพื่อเป็นสัญญาณเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ เพราะบางทีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เริ่มจากการตัดสินใจเงียบๆของคุณในวันนี้เอง ก่อนจบ อยากให้คุณลองหลับตาสักวินาที แล้วนึกถึงตัวเองในวันที่ไม่ต้องแบกพลังของใครเกินความจำเป็น วันที่คุณยืนอยู่ในพื้นที่ที่ทำให้คุณเติบโตได้จริง ถ้าภาพนั้นชัดขึ้น แปลว่าคุณกำลังอยู่ในจังหวะที่ดีแล้ว และสิ่งเดียวที่ต้องทำคือค่อยๆ ขยับออกจากสิ่งที่ดึงพลังคุณลงทีละนิด